สวัสดีนะคะนักเรียนทุกๆคน วันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วิชาคณิตศาสตร์น่ารู้กับคุณครูแอนนะคะ เรื่องการบอกชื่อทิศทาง ค่ะ ประโยชน์ของการเรียนเรื่องทิศนะคะ ทิศเนี่ยมีประโยชน์ในเรื่องของการใช้ในการบอกตำแหน่งนะคะ หรือระยะ ของที่ตั้งตำแหน่งต่างๆนะคะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะว่ามีทิศอะไรบ้าง ซึ่งทิศหลักของเราก็จะมีทั้งหมดสี่ทิศนะคะ หนึ่งเลยก็คือทิศเหนือนะคะ สองคือทิศตะวันตก สามคือทิศตะวันออก และสี่คือทิศใต้ อันนี้คือทิศหลักของเรานะคะ ซึ่งทิศหลักนี้นะคะ ก็จะทำมุมนะคะ เก้าสิบ องศา อย่างเช่นทิศเหนือกับทิศตะวันออกนะคะ จะทำมุมกันตรงนี้นะคะ เก้าสิบ องศา เห็นลูกศรสีม่วงตรงนี้ไหมคะ อ่า ตรงนี้นะคะ เป็นมุมฉากนะคะ จะทำมุมกัน เก้าสิบ องศา ไม่ว่าจะเป็น ทิศใต้นะคะ ไป ถึงทิศตะวันตกตรงนี้นะคะ ก็จะทำมุม เก้าสิบ องศานะคะ ทิศเหนืออยู่เหนือสุดนะคะ ตรงข้ามกับทิศเหนือก็คือทิศใต้นะคะ ฝั่งซ้ายมือของเราจะเป็นทิศตะวันตก ตรงข้ามกับทิศตะวันตกก็คือทิศตะวันออกนะคะ อันนี้คือทิศหลัก ต่อไปก็จะเป็นทิศรองนะคะ ทิศรองก็มีสี่ทิศเหมือนกันนะคะ แต่จะทำมุมกับทิศหลัก สี่สิบห้า องศานะคะ อย่างเช่นทิศเหนือมาถึงทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะทำมุม สี่สิบห้า องศานะคะ เราเรียกมุมนี้ว่ามุมแหลมนะคะ ทิศรองนะคะ มีทิศอะไรบ้าง หนึ่งคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ สอง ทิศตะวันออกเฉียงใต้ สาม ทิศตะวันตกเฉียงใต้ สี่ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ซึ่ง ในแต่ละมุมนะคะ จากทิศหลักไปยังทิศรอง หรือทิศรองไปยังทิศหลักเนี่ย จะทำมุม สี่สิบห้า องศา เราเรียกว่ามุมแหลมนะคะ ค่ะ ต่อไปเนื้อหาเราก็เรียนจบไปแล้วนะคะ เราก็จะมาทบทวนความรู้นะคะ โดยการช่วยกันตอบคำถามดังต่อไปนี้ทั้งหมด สาม ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ทิศใต้ทำมุมกับทิศตะวันตกกี่องศา นะคะ เราก็ถ้าเรายัง ตอบไม่ได้หรือว่ายังสับสนอยู่นะคะ เราก็ เปิดไปดูเนื้อหาที่ผ่านมานะคะแล้วก็กลับมาตอบคำถามนะคะ ช่วยกันตอบคำถาม ในข้อนี้นะคะ ทิศ ใต้ทำมุมกับทิศตะวันตก ทั้งหมดกี่องศาคะ เก้าสิบ องศานะคะ สอง ทิศเหนือทำมุมกับทิศใต้กี่องศา นะคะ เราก็ย้อนไปดู เรื่องทิศหลักกับทิศรองได้นะคะ ข้อนี้ข้อที่สองตอบว่าอะไรคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ข้อที่สาม ทิศตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ระหว่างทิศใดกับทิศใด คำตอบก็คือทิศเหนือกับทิศตะวันออก เมื่อเราช่วยกันตอบคำถามเสร็จแล้วนะคะ ก็มาฝึกทำแบบฝึกทักษะกันนะคะนักเรียน คำชี้แจงให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ทิศหลักมีทั้งหมดกี่ทิศอะไรบ้าง ข้อสอง ทิศใต้ทำมุมกับทิศตะวันตกกี่องศา ข้อสาม ทิศเหนือทำมุมกับทิศตะวันออกเฉียงเหนือกี่องศา ข้อสี่ ทิศตะวันตกเฉียงใต้อยู่ระหว่างทิศใดกับทิศใด ข้อห้า ทิศเหนือกับทิศตะวันออกเฉียงใต้ทำมุมกันกี่องศา ข้อหก ทิศตะวันตกอยู่ระหว่างทิศใดกับทิศใดนะคะ ให้นักเรียนนะคะตอบคำถาม โดยการ เขียนคำตอบลงในกระดาษหรือในสมุด หรือนักเรียนจะ อัดเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามส่งมายังกลุ่มการเรียนออนไลน์ของนักเรียนชั้นป หก และนักเรียนก็อย่าลืมทบทวนเนื้อหานะคะ ตอบแบบฝึกทักษะกันเข้ามาเยอะๆนะคะ